สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ สะเทือนทีมไทยลีก ทีมยักษ์ใหญ่จ่อคว้าสารัช อยู่เย็น ห้องเครื่องทีมชาติไทย พ่วงแข้งริมเส้นความเร็วสูง จับตาอีกหนึ่งบิ๊กดีลวงการฟุตบอลไทย บีจี ปทุม ยูไนเต็ด กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่อีกครั้ง ทั้งหัวหน้าโค้ชคนใหม่ รวมถึงเปลี่ยนแปลงขุมกำลังใหม่ภายในทีม โดยหนึ่งในนั้นสายข่าววงในเปิดเผย เมืองทอง ยูไนเต็ด ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก เตรียมคว้าสารัช อยู่เย็น กองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ ถึงแม้ตัวเลขอายุจะเข้าสู่เลข 30 แต่ประสบการณ์และคลาสฟุตบอลเขายังคงเป็นแกนหลักของทีมเช่นเคย สำหรับสารัช อยู่เย็นถือเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของเมืองไทยในเรื่องของการคอยคุมจังหวะเกมแดนกลาง มีแว่วๆมาว่าเมืองทองจะไม่ได้เอาแค่สารัชจากบีจี ปทุมเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ยังจะพ่วงแข้งริมเส้นที่มีความเร็วเข้าสู่ทีมในรอบนี้ด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสุวิทย์ ไปพรมราชที่มีรายงานว่าเมืองทองกำลังจะได้ตัวไปร่วมทีมเพื่อนำไปแทนที่ในตำแหน่งฝั่งซ้ายแทนกัปตันทีมสุพร ปีนะกาตาโพที่กำลังจะหมดสัญญากับทีม สำหรับสุวิทย์ ไปพรมราชมีจุดเด่นทางริมเส้น มีความเร็วที่พร้อมจะลากลุยโจมตีแนวรับทีมคู่แข่ง แต่ไม่ได้รับโอกาสเท่าที่ควรบนถิ่น บีจี ฤดูกาลนี้เขาได้รับโอกาสลงสนามไปเพียง 3 แมตช์เท่านั้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ